การดำเนินการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานโรงเรียนคุณภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลงาว ภาณุนิยม สถานศึกษารางวัลคุณภาพสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบก คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนทั้งหมดหกร้อยสามสิบแปดคน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นห้าสิบสองคนโดยมีนายชเรกันอินดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนและนายวุฒิเดชกำลังเก่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านที่หนึ่งโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุน ภายใต้โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพเรามุ่งมั่นยกระดับสถานศึกษาให้เป็นต้นแบบเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับผู้เรียนโดยมีแบบสะท้อนคุณภาพสถานศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เราเริ่มต้นจากอาคารสถานที่ที่ได้มาตรฐานตั้งแต่ห้องเรียนห้องปฏิบัติการไปจนถึงห้องสมุดและพื้นที่สำหรับดำเนินกิจกรรมและเสริมสร้างพลานามัยมีการสำรวจตรวจสอบให้มีความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเติบโตอย่างเต็มศักยภาพในสภาพแวดล้อมที่พร้อมสมบูรณ์ และเพื่อให้การเรียนรู้เกิดความต่อเนื่องเราจึงให้ความสำคัญกับระบบสาธารณูปโภคที่เพียงพอและปลอดภัยทั้งระบบไฟฟ้า น้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค และระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่พร้อมด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อเปิดประตูสู่โลกกว้างแห่งการเรียนรู้ เพราะความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดโรงเรียนมีระบบดูแลความปลอดภัยที่ครอบคลุมตั้งแต่กล้องวงจรปิด บุคลากรดูแลความปลอดภัยไปจนถึงการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อสร้างความมั่นใจให้ทั้งนักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรทุกคน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมที่นำข้อมูลตามสภาพจริงมาเป็นกระจกสะท้อนเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ร่วมกันวางแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการอย่างแท้จริง ด้านที่สองผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ในยุคที่การศึกษาต้องก้าวทันโลกผู้นำคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จผู้บริหารของโรงเรียนคือผู้นำด้านวิชาการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่องเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและสร้างพื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการปฏิบัติงานให้ก้าวหน้า ผู้บริหารยังเป็นผู้ช่วยเหลือหนุนเสริมครูในการจัดการเรียนรู้ในลักษณะของการเป็นโค้ชและพี่เลี้ยงที่ดี Coaching Mentoring พร้อมกับการส่งเสริมและสนับสนุนเพิ่มพูนพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารร่วมกับคณะครูในด้านส่งเสริมทักษะการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนรวมถึงความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการบริหารจัดการภายในองค์กรอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของครูผู้สอนครูโรงเรียนอนุบาลงาว ภาณุนิยม มีครูผู้สอนภาษาอังกฤษและครูผู้สอนภาษาจีนที่มีความโดดเด่นด้วยความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีนคณะครูมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอนครูมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ โดยยึดประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญและไม่หยุดนิ่งที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนี่คือทีมงานคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลงาว ภาณุนิยม ที่พร้อมนำพาการศึกษาไทยสู่ยุคดิจิทัลด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ด้านที่สามการบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลงาว ภาณุนิยม ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้วยนวัตกรรมการบริหารงานโมเดล ซึ่งดำเนินงานภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วย Network สร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน Goal กำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน Active Learning ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Organization บริหารองค์กรอย่างเป็นระบบ ในการบริหารองค์กรโรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของชุมชน โดยใช้งานโมเดลเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง พร้อมก้าวสู่การเป็นต้นแบบโรงเรียนคุณภาพในระดับโรงเรียนมาตรฐานสากล อีกทั้งยังพัฒนางานบริหารทั้งสี่ด้านผ่านแพลตฟอร์มบริหารโรงเรียน School Management Platform ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการจัดการอย่างมีประสิทธิผลโปร่งใสและตรวจสอบได้ ด้านการบริหารวิชาการโรงเรียนมีระบบงานที่ชัดเจนครอบคลุมการประกันคุณภาพภายในการวัดและประเมินผลและการแนะแนวที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และสร้างวัฒนธรรมวิจัยอย่างยั่งยืนเพื่อให้ครูเป็นทั้งนักคิดนักวิจัยและนักพัฒนาโดยมีแพลตฟอร์มส่งเสริมวิชาการ Academic Support Platform ที่รวบรวมคลังสื่อการเรียนรู้ระบบนิเทศภายในและระบบวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของครูและนักเรียนให้เติบโตอย่างมีทิศทาง ด้านการบริหารงานบุคคลโรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรวางแผนพัฒนาตนเองผ่าน ไอ ดี Plan และดำเนินงานผ่านแพลตฟอร์มทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ Platform ที่เชื่อมโยงกับระบบการลาและการขออนุญาตออกนอกสถานที่ทั้งยังสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่อบอุ่นเกิดความผูกพันและขับเคลื่อนด้วยแรงบันดาลใจเพื่อให้การบริหารงานบุคคลเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้านการบริหารงบประมาณโรงเรียนเน้นการบริหารจัดการที่โปร่งใสตรวจสอบได้มีระบบติดตามกำกับการใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามระเบียบผ่านแพลตฟอร์มการเงินและงบประมาณ Budget Project Platform สำหรับการยื่นคำขออนุมัติงบประมาณการเสนอกิจกรรมติดตามผลและสรุปรายงานโครงการด้วยกิจกรรมอย่างมีระบบประสิทธิภาพและความคุ้มค่าสูงสุด ด้านงานบริหารทั่วไปโรงเรียนใช้แพลตฟอร์มสนับสนุนทั่วไป General Support Platform เป็นศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศการดูแลอาคารสถานที่ให้ปลอดภัยการประชาสัมพันธ์ข่าวสารสามภาษาไทยอังกฤษจีนและให้บริการต่างๆเช่นการขออนุญาตใช้อาคารสถานที่การแจ้งซ่อมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระบบ เอส คิว ดี การประเมินพฤติกรรมการเยี่ยมบ้านตลอดจนระบบบันทึกหนังสือราชการเพื่อให้การบริหารงานเป็นรูปธรรมครบถ้วนและทันสมัย ด้านที่สี่การจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษาตอนต้นใช้หลักสูตรสถานศึกษาประถมศึกษาตอนต้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งออกเป็นสามหลักสูตรได้แก่ หนึ่ง เอส เอ็ม ที หลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี สอง เอ็ม อี พี หลักสูตรห้องเรียน Mini English Program สาม หลักสูตรห้องเรียนปกติ จัดทำโครงสร้างรายวิชาหน่วยการเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะด้วยวิธีการและกิจกรรมที่หลากหลายได้แก่กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในการสร้างความรู้ด้วยตนเองลงมือปฏิบัติจริงคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าจากสิ่งที่เรียนรู้ มีการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรด้วยงานโมเดลทั้งระหว่างการใช้หลักสูตรสิ้นสุดการใช้หลักสูตรจากครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้าผู้เรียน โรงเรียนของเราได้มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมทักษะชีวิตทักษะอาชีพและการคิดเชิงนวัตกรรมผ่านกิจกรรม หนึ่ง ชั้นเรียน หนึ่ง ทักษะอาชีพ ซึ่งได้รับการบูรณาการอย่างเหมาะสมในทุกระดับชั้นเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงและสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหรือสร้างรายได้ในอนาคต จุดเด่นของกิจกรรมนี้ได้แก่ส่งเสริมอาชีพที่ทำได้จริงทุกกิจกรรมสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตจริงหรือพัฒนาเป็นอาชีพเสริมได้ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น ลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในชุมชนสร้างความยั่งยืน มีทั้งผลิตภัณฑ์อาหารและของใช้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อยอดเป็นธุรกิจ แต่ละกิจกรรมสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ได้ในอนาคต นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะด้านดนตรีกีฬาและนาฏศิลป์ควบคู่กับการปลูกฝังวินัยความมีน้ำใจนักกีฬาและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยทั้งหมดนี้คือแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านโดยคำนึงถึงความถนัดความสนใจและบริบทของชุมชนเพื่อให้ผู้เรียนก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ได้อย่างมั่นคงเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขสมกับเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภออย่างแท้จริง